สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวส่งงานนะครับ ผมเป็น ครอสโม EC 200 เข้า 1 ออก 2 ของทางร้าน JKT นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมมาแก้ปัญหาในเรื่องของลูกค้าที่ ได้รับปัญหาในเรื่องของเบสไม่แน่นนะครับ ผมไม่กระชับไม่นุ่มนะครับ ฟังแล้วเบสยันยานนะครับ ผมไม่กระชับเป็นลูกนะครับ หรือว่า อยากได้จุกๆแล้วไม่จุกนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็กลางแหลมเนี่ยเวลาอัดนะครับ ลูกค้าเจอปัญหา เสียงกลาง กับเสียงเบสเนี่ยมันปนกันนะครับ เวลาเราเจอ เสียง แสดงสดเหมือนพวกไทยรถแห่อะไรพวกนี้นะครับ เวลาเขาบูตกระเดื่องมาเนี่ยนะครับ มันจะเข้าในเสียงกลางด้วยนะครับ ซึ่งทีเนี้ยเสียงกลางมันจะพอกนะครับ เวลามันมีเสียงต่ำเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆกระเดื่องเข้าไปอยู่ในชุดของเสียงกลางแหลมพวก8นิ้ว6นิ้วเราเนี่ยนะครับผมซึ่งปลีปกติเนี่ยบางตัวก็จะตัดไม่ขาดนะครับผมซึ่งเราต้องใช้คลอสพวกนี้นะครับในการตัดปัญหาเดี๋ยวผมลองเปิด ในเรื่องของเพลงแนวแสดงสดให้ดูนะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนเพลงแป๊บหนึ่งนะ
รบกวนคนโสดทุกคนแล้วกันนะครับผม
ตอนนี้ผมไม่ได้ตัดความถี่นะครับ
ชูมือสูงๆค้างไว้
ก็คือในคอร์สเนี่ยมันตัดความถี่มานิดหน่อยแล้วนะครับผม
แล้วเตรียมตัวโยก ไทยรถแห่เว้ย ชูมือชูมือ
เดี๋ยวลองดู
ชูมือสูงสูงคนโสดมาเฮ้ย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  เอา one two one two three มาโอฮะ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 
นะครับ เราก็จะเห็นว่าหน้าดอกเนี่ยมันจะขยับอยู่นะครับ อันนี้คือพูดถึงว่าคลอสเนี่ยมันตัดความถี่ไปบ้างแล้วนะครับ บางส่วนนะ ถ้าเกิดว่า เพียวๆเลยเนี่ยไม่ผ่านคลอสเนี่ยนะครับ หน้าดอกจะดิ้นกว่านี้อีกนะครับผม ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราตัดความถี่ประมาณนี้แล้วนะครับ ยังไม่พอเราก็สามารถที่จะตัดเพิ่มได้ ลูกค้าลองฟังดูมันจะมีความถี่ต่ำปนเข้ามาอยู่นะครับ
โอฮะโอ ละนอ โอ ละนอ ทินยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องยังโตที่ต้อง เฮายังหาวยังดงเขายังทุ่มโหมกันแห้งห่วงใย
ซับผมยังไม่ได้เปิดเลยนะ
คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรเอ้าโอฮะโอ
ทีนี้เดี๋ยวตัดความถี่ขึ้นไป
ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืม
นะครับความถี่ต่ำเริ่มหายไปแล้วนะครับ
มาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อยหายเหนื่อยคืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกบุญบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแตกเป็นรวยตกอวยอวยให้มันอวยเป็นวีโอฮะโอฮะโอฮะ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแล้วมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามันน้ำกันสักครากลับคืนมาแล้วได้ต้องสักทีเอาโอฮะโอ ฮะโอ
ทีนี้เดี๋ยวลองดูชุดซับนะครับ
โอฮะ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 โอละจังว่าสาวสมน้อยสงกันน้อยยังคอยเจ้าบ่าวคิดหอดเด้อจนหัวใจปวดร้าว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 จากว่าเจ้าไปอยู่ไส
เอาต่ำสุดก่อนนะ ทีนี้ปรับความถี่ขึ้นไปให้สูงนะครับ
อายยังงำฮอดน้ำเจ้าเด้ออายยังงำฮอดคิดถึงเจ้า คิดถึง เจ้า
เมื่อกี้ เราจะได้ยินหัวกระเดื่องนะครับทีนี้หาง เบสเริ่มมานะครับ พอความถี่มันเริ่มไปตรงกับตู้เบสมันก็จะดังเยอะนะครับเดี๋ยวผมขอเบาหน่อยนะ
จากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย
ความถี่เริ่มแข็งแน่นขึ้นนะครับ
คืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญ
นะครับ พอความถี่มันแข็งขึ้นแน่นขึ้นเบสหน้าดอกก็จะกระชับแล้วก็เก็บตัวไวนะครับลองดูนะ ที่ความถี่สูงถ้าความถี่ต่ำนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะใครที่มีปัญหานะครับผมในเรื่องของ ซับไม่แน่นไม่แข็งนะครับหรือว่าไม่นุ่มนะครับผมตัวนี้ช่วยได้นะครับแล้วก็ลูกค้าที่อัดแล้วเสียงแตกเนี่ยนะครับผมตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับราคาตอนนี้งานโมของผมนะอยู่ 1,690 บาทนะครับยังไม่อัพราคาขึ้นนะอยู่ 1,690 บาทโอนเงินส่งให้ฟรีนะครับมีประกันนะพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับย้ำว่าพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานเดี๋ยวผมจะแปะสติ๊กเกอร์ประกันเอาไว้นะครับถ้าสติ๊กเกอร์ประกันขาดก็คือจบนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเบอร์โทรก็ 0849644001 นะครับ 0849644001 นะครับปีตัวนี้ ไม่ใช่ pre cross ตัวนี้นะครับผมมันเล่นได้หลายอย่างนะครับเราเอาไปต่อก่อน pre ต่อหลัง pre ต่อหลัง pre ต่อทั้ง sub กลางแหลมหรือต่อเฉพาะกลางแหลมหรือต่อเฉพาะ sub อย่างเดียวมาเล่นได้หลายแบบนะครับผมก็ลูกค้าเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ทักเข้ามาตามเบอร์ที่ผมแจ้งไปนะครับหรือว่า add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับนะก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวแล้วก็ลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะส่งไปให้นะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ